สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้สิพามากิน Naemnueng จ้า คิดอยากเนาะ สิบอกให้ฟังก่อน เอาฟ้าวเด้อ ฟังข่อยก่อน ก่อนสิกิน คิดอยากก็เลยไปซื้ออยู่ร้านไทย ไปซื้อมามื้อก่อนนี่ล่ะ เขาจะเฮ็ดคลิปมื้อนี้ ซื้อมามื้อก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ สมมุติว่าไปซื้อมื้อนี้ แม่นบ่ สมมุติว่าไปซื้อมื้อนี้ มื้อนี้ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ กำลังสิเช็คของ เอาเข้าตู้เย็น เอาเริ่มเบิ่ง เอ้า มันหมดอายุแล้ว มันหมดอายุมื้อวาน สมมุติว่าข่อยซื้อมื้อนี้บ่ มันหมดมื้อวาน ก็เลยทักแชทไปถามแม่ค้าว่า อันนี้มัน Naemnueng มันหมดอายุเด้อ ฮอดแต่เห็นคือกัน มันสิเป็นหยังบ่ คันข่อยสิกิน แม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่ได้ว่าหยัง เพราะว่ามื้อเดียว ก็สิกินได้อยู่ ข่อยบ่ได้เป็นคนอนามัยจัดปานนั้น อันแม่ค้าเพิ่นก็เลยใจดี เพิ่นว่า เอ้า ขอโทษ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง เพิ่นก็บ่ได้เช็คของ เฮาก็บ่ได้ว่าหยังแม่นบ่ล่ะ อันเอาเข้าไปเปลี่ยนว่าซั่น คือสิให้โอนเงินคืน ข่อยก็เลยว่า เอ้า กินไปนำ เว้าไปนำ หิว ข่อยก็เลยว่า บ่มีเวลาเข้าไป แล้วโอนเงินคืนซะ กะซั้นเดี๋ยวสิเอาไป สิเอาวันอาทิตย์ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นก็มีเด้อ เดี๋ยววันอาทิตย์สิเอาอันนี้ไปคืน เฮาก็คิดว่า มื้อสองมื้อเพิ่นก็อาจสิไปให้ลูกน้องกินได้เนาะ เพราะว่าข่อยก็บ่ได้เป็นคนอนามัยจัดปานนั้น เอา บ่ได้เอาอันนั้นมา บีเอาเนาะ Naemnueng ของเฮา เพิ่นก็เลยว่า โอนเงินคืนให้เด้อ โอนเงินคืนแล้วปุ๊บ ข่อยก็เลยว่า เดี๋ยวสิเอาไปคืน ว่าเอาไปถิ่มโลด บ่ต้องมาคืน ก็เลยว่า เอ้า เป็นตาเสียดายอยู่สู Naemnueng ข่อยก็อยากนะ มันหากินยากเด้อยู่นี่ แพง ข่อยก็เลยว่า ก็ซั้นข่อยขอเฮ็ดคลิปซะเด้อ ข่อยเอามากิน เพราะข่อยตั้งใจแล้ว ข่อยก็ซื้อผักไอ้นี่มาแล้วเนาะ ข่อยก็เลยว่า โอเค บ่เป็นหยัง ผู้เจ้าก็อย่าว่าข่อยเด้อ กินเบิ่ง บ่ท้องเสียดอก ข่อยคิดว่า เพราะว่าข่อยท้องข่อยแข็งแรง มื้อสองมื้อเนาะ คิดพ้อตะกี้บ่มีเงินซื้อ อดอยากปากแห้ง <laughs> ไปคุ้ยขยะ ซั่นดอกว่า <laughs> บ่ได้สิไปคุ้ยขยะ <laughs> ตะกี้บ่มีเงินอดอยากปากแห้ง เขาเจ้าคนอยู่คนจนเขาเจ้ายังกินได้เนาะ เป็นหยังเขาสิกินบ่ได้ ภาษาซ้ำนี่หนึ่ง หมดอายุมื้อสองมื้อ ก็ฟ้าวมาเฮ็ดคลิป ข่อยย้านมันเป็นแนวอื่นก่อน ข้าวตะเว้า กระเทียมโทน มีพอตอนมันมีสิกิน กินโลด แต่กี้ข้อยเฮ็ดงานเซเว่น ตอนอายุ 15 พวกเฮ็ดพวกเบเกอรี่ เฮ็ดหยังเวลาเฮ็ดของสด เฮ็ดเป็นหมดเด้ บัดนี้ QC มันต้องมี QA QC มันต้องมีออดิตอีหยังเนาะ หมดอายุมื้อ หมดอายุปุ๊บต้องฟ้าวเอาออกเด้ บ่ให้ลูกค้าได้เฮ็ด ได้เอาไปกิน เฮาก็เอาเมือมากินแม่นบ่ล่ะ มันก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก บ่ตาย กินโลดสู วันเดียวเอง มื้อนี้ก็เป็นสองมื้อ รวมมื้อนี้ก็เป็นสองมื้อ สิดราม่ากินของหมดอายุ ก็ซ่าง Naemneuong ข้าวปุ้น แซ่บแฮง แซ่บกระเทียมโทน เอาสู ลืมแป้ง ลืมเอาแป้งแช่น้ำกิน Naemneuong โอ้ย แต่มันปึกคักเนาะ คาแต่เว้าหลาย กินไม่ได้ลูก กินขนมจีนเหรอ ลืมเอาแป้งแช่น้ำ
Ja, nee, oder? Oder?
ล้างผักก็บ่หล่อนมัน เป็นตาแซ่บบ่สัว กินคำใหญ่ๆ มันจั่งเต็มปากเต็มคำแซ่บ หอม ถามสามีว่ากินบ่ ลาวว่าบ่ ลาวย้านลาวท้องเสีย <laughs> เพราะเพิ่นข่อย ขี้กระตือก็เอาบ่อยู่ ย้านได้ไปเอาผักชีมากินนำอยู่เด้อบัดนี้ แม่ลืม สัว เอาฟ้าว แป๊บหนึ่ง ลืมผักแพวกับโหระพาจ้ะ มาหมู่ เอาหยาสินได้บ่บัดนี้ผักแพวกับโหระพา อ่ะ นี่มันจั่งหอมตำดังเลยบัดนี้ ใส่ผักแพวไปนำกัน สมุนไพรทั้งนั้นเลย จัดไป เฮ้ย จะเผ็ดหยังได้บัดนี้ พริกกระเทียม เผ็ดซุแนว ผักแพวก็เผ็ดอยู่ ฉันสิกินให้มันหมดมื้อนี้นะจ้า ถ้าบ่หมดมื้อนี้ก็คือกินบ่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามันหมดอายุแล้ว ฉันก็ย้านฉันท้องเสียคือกัน มาจัดต่อเลย นำผักลงไป เนี่ยมันสิมีประโยชน์ แป้ง เริ่มบ่ใส่แล้วแป้ง ยัดบ่ลงเลยล่ะสู เบิ่งนะ เบิ่งผักข่อย พอละ คือสิได้ถิ่ม ถิ่มก็ถิ่มละ แค่นี้เนาะ อันนี้สิไว้ถ้าอ่อม กินกับแนวอื่น ไปแล้วจ้ะ ไม่ไหวละ เดี๋ยว เผ็ด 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 ไปกันเด้อ